ข้างในอะครับ เดี๋ยวต้องเอารถไปอะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวให้เดี๋ยวให้ตามทีนะครับ
รถไปดีกว่าพี่
มันก็เป็น มันก็ กระบวนการต้องรีบตัดเลยว่าว่า การเป็นเจ้าของ
อันนี้พอพอไม่เกี่ยว
แล้วแล้วทำทำ
อันนี้ก็คือเป็นตอนนี้ตอนนี้นะถ้าครบสามสิบวันแล้วเจ้าของไม่มาดำเนินการอ่าเรียกภาษีตอนหมดเนี่ยเราก็จะแจ้งให้ ให้มาดำเนินการนะ
ครับ
ถ้าอย่างนี้มาอีกสามสิบวันเราจะออก เอฟ
ครับ
ถ้าไม่มาอีกเราก็ทำเรื่องยึดส่งของถ้ากรณีที่ของมีใบอนุญาต
ครับ
ใบอนุญาตก็จะ สามารถอุปกรณ์สามารถถ้าเป็นของอื่นที่ ขายได้หรือ ก็ขายทอดตลาดแต่ถ้าอย่างนี้หน้าตั้งจะขายไม่ได้ก็ต้องส่งปศุสัตว์เข้าไป
ก็ให้ปศุสัตว์ แล้วคนที่นำเข้ามาจะ นำเข้ามาได้หรือเปล่า ไม่
ครับเพราะอันนี้คน
เขายังไม่ได้เข้า
เพราะว่าถึงไม่ได้เข้า
ยังไม่ได้แสดงแสดง
ของเขาโดนทำมานี่เราแล้วเป็นของอื่นน่ะสมมติว่าถ้ามันถ้ามัน ขายได้นะ
ครับ
เราเก็บเงินค่าภาษี
ครับ
ตามกฎหมายเนี่ยเราเราขายเราได้เงินค่าภาษีแล้วเราก็พอส่วนที่เหลือเนี่ยเราเราก็คืนให้เจ้าของที่
อ่าครับ
อันนั้นไป
แต่ถ้าเกิดว่าของขายไม่ได้ก็ก็ธุรกิจก็ก็
ครับ
ก็จบแต่ถ้าเป็นจะเป็นของกฎหมายเลยจะแบบอะไรผิดครับ เช่นสมมติว่าเขาเข้ามาแล้วผมว่าเป็นยาเสพติด
อันนั้นเป็นของต้องห้าม อันนั้นก็ผิดอันนั้นผิดอย่างมันอยู่ที่ไหนก็ผิดกันครับ
ของเราก็ผิดเหมือนกัน ครับ
สิบห้าวัน
เดือน เดือน เดี๋ยวใช่ครับขอโทษครับ สามกล่องเปิดเอาบนแล้วก็ล่างแล้วก็ข้าง เออ ใช่ล่างยกมาเลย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  อันนั้นน่ะที่มืออะยกขึ้นยกไป เปิดหมดเลยครับ เปิดหมดเลย
ที่ไหน
เข้ามาดู แต่นี่คือนำเข้าได้แต่ต้องขออนุญาตจากปศุสัตว์ให้ทางปศุสัตว์ เขาไป เราไปดูว่าสินค้ามีใครเข้ามาเนี่ยนี่นี่เป็นผิดอะไรกฎหมายอะไรหรือว่าอะไรของเขาแล้วเขาจะแจ้งมาให้เรา มาดำเนินการแล้วก็ตาม ตามอาปศุสัตว์เข้าไป เพราะมันเป็นเรื่อง
แต่ระหว่างนี้ถ้าเกิดเขามีอนุญาตมาได้ก็ยังออกได้ใช่ไหมครับ
ก็ยังก็ยังออกได้ครับ เพราะเราเป็นศุลกากรเนี่ย เรามีหน้าที่เก็บภาษีอย่างเดียวอ่ะ
ครับ
จริงๆมันก็เรื่องใบอนุญาตนะครับจริงๆมันก็ไม่ได้ของ
เออมีที่จริงเราเราเป็น เรื่องเพอเอิญมันไม่ติดกฎหมายอื่น
ใบอนุญาตปศุสัตว์นะครับถ้ามีก็ถือว่าเข้าได้
อย่าง
ครับ
เพราะมันเพราะมันเป็นธุรกรรมที่ใช่ มันเป็นธุรกรรมที่มันเข้า ใช้ตู้เอเย่นเย็นก็ ใช้ค่านี้ใช่ไหมครับค่าเขามีค่าใช้จ่าย ต่างๆ